ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกม Buff Doge นั่นเอง หรือหนีหมาชิบะกล้ามใน Backroom นั่นเองนะครับนะ โอ้ โอ้โอ้ผมลืมไปแล้วว่าเกมนี้เล่นยังไงนะ เพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับ อ๋อ เหมือนเกมมันสอน tutorial นะครับ แบบว่าคุณต้องหาเบอร์เกอร์ก่อนอะไรอย่างงี้นะ Go back กลับไป ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีไอ้ลิงนั่นนะ หลายๆอย่างเปลี่ยนไปได้ หยิบเบอร์เกอร์นี่ซะ อ๋อมันเป็น tutorial ทุกคน เดี๋ยวเรา จะเริ่มเจอกับไอ้ลิงนี่นะครับ ลิงนี่มันอาจจะดูเหมือนหล่อๆนะครับทุกคนนะ อุ้ย ไอ้ลิงบ้าเอ้ย ผมจำไม่ได้แล้วมันต้องเล่นยังไงนะครับนะ เกมนี้เราสามารถหาปืนเพื่อฆ่าหมาชิบะก็ได้นะครับ หรือเราจะตายก็ได้นั่นเองนะ ไอ้ลิงเมื่อกี้มันจะหลอนอยู่ในบางจังหวะนะครับนะทุกคนนะ แล้วก็แมปมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับนะ ไอ้ลิงนี่เราสามารถฆ่ามันได้นะครับนะ ถ้าเรามีปืนนะ แต่ปืนมันก็ ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับนะทุกคน ปืนเราต้องหากันนานๆนะกว่าจะเจอนะทุกคน ไอ้ลิงนี่บางครั้งมันก็พูดด้วยนะ อย่าไม่ต้องทำหน้าหลอนเลยไอ้ลิงบ้าเอ้ย ฉันมีปืนฉันจะมายิงแกตายเลย ถ้าผมมีปืนผมยิงมันแน่ไอ้ลิงเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันได้แค่หนึ่งอ่ะ เอ๊ะ คือตอนนี้เป็น tutorial แนะนำ map ก่อนเหรอ เฮ้ย นี่ไงปืน เจอปืนละ จะอ่า โอ๊ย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  ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวผมหาลิงก่อน อ้าว มันเจ็บเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย อ้า ตายไปซะไอ้โง่ เองอยู่ในสภาพนั่นแหละ
I got hit by that.
โอ้ ขาฉัน ขาฉัน เงียบปากไปเองอะ ไม่ต้องมาหาฉันอีกเว้ย เหมือนมันบอกว่าขามันหักอะทุกคน ผมรอยิงบ๊อบโดนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าบ๊อบโดอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับ มันตามเรามาตลอดนะแล้วมันจะเลิกหลอนแล้วนะพอเรายิงมาแล้วอะ เรามีปืนนะเกมนี้นะไม่ต้องกังวลนะครับนะ เกมนี้ผมว่าน่าจะ part เดียวจบนะเนี่ยทุกคนเอ่ออ่าไม่มีอะไรเลย เอาจริงดิ ถ้าเราปิดไฟฉายนะมืดตึ๊บนะน่ากลัวมากครับ เกมนี้ก็ part เดียวจบนะครับนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะทุกคน เอ๊ะเสียงอยู่แถวนี้เลย เสียงมันอยู่แถวนี้เลย nope ไม่ใช่ทางนี้อ้าว ไม่ต้องมาทำน่ากลัวผมมีปืนแล้วผมไม่กลัวหรอก จริงๆเมื่อกี้เราใช้ปืนยิงหมาได้นะ แต่เราต้องมีระยะห่างในระดับหนึ่งนะครับเพราะเราต้องใช้กระสุนเยอะด้านหลังแก ฉันไม่กลัวแกหรอกไอ้ลิงง่อยเอ้ย ผมมีปืนแล้วไงล่ะอุ้ย เราแพ้ได้นะครับนะ เราจะตายแบบเมื่อกี้นั่นเอง เรามาหาแบบจริงๆจังๆนะครับอุ้ยไอ้บ้าเอ้ย เกิดอุ๊บเจอปั๊บเลยเหรอ เกิน ผมว่าการวิ่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะ เราเดินดีกว่านะครับ หาปืนกันดีกว่า หาปืนโอ้ยลิงนี่หลอนเก่งนะ เพราะว่าไอ้ลิงนี่น่าจะเป็น entity ใน Backrooms Buff Doge นี่นะเอ้ยตรงนี้เหรอ มีปะมีปะ อุ้ยหุยขวาน
ไม่ Browser
What the fuck
History
ฮะ
Delete
วาวสเตอร์
It I will end you.
มาทำเป็น translate เลยฉันจะฉันทำให้แกตายแน่ ทำไมมันพูดเป็น translate เลยเนี่ยน่ากลัวทุกคน I will end you มาเป็นมาเป็นซิริเลยอะเสียงซิริก่อนที่ถูกสอนออกไป
Being dead isn't fun.
ไอ้บ้าพูดอย่างหลอนอะ เมื่อมีการตายเกิดขึ้นจะมีความสุข
Will haunt you forever.
I hand you had hand you forever ฉันจะล่าแกตลอดไปโอ้โหไอ้นี่ปากร้ายแท้ ฉันมี
I wish I
Could walk again.
ฉันก็แค่ฉันก็แค่ต้องการเดินอีกรอบนึง ฉันไม่สามารถ ฉันรู้สึกได้แต่ฉันไม่สามารถวิ่งได้อีกต่อไปแล้ว หรือเดินได้เลย ไม่เรื่องเองดิ วิ่งหนีแล้ว ขอร้องอ่ะ อย่าเจอทาง โอ้โห ทางตันนะเออเอื้อ ผมอาจจะเล่นในผ่านกันนะครับ
Why
ทำไม นายปล่อยฉันตายไม่ได้เหรอ ทำไมนายก็แค่ปล่อยฉันตายไม่ได้หรือยังไง ไม่ได้เพื่อน เจอโทโมฮอคอีกแล้ว เขากำลังมองนายอยู่
Shooting me only made me stronger. Prepare for my revenge.
เตรียม เตรียมพร้อมสำหรับการแก้แค้นของฉัน
Try to fight him.
เมื่อแกพยายามสู้กับเขาแกจะต้องตาย จริงๆมันยิงได้นะ มันสู้มันได้นะ แต่ต้องมีปืนนะดิ และเราต้องมีพื้นที่ที่แบบว่ามันระยะทางยาวด้วยนะ ถ้าถ้าแบบระยะทางแบบมันสั้นอะเราแพ้ครับ เพราะว่าไอ้ป๊อปโดสมันวิ่งไวมากนะ I kill me you kill me
Apollo
apologize แกฆ่าฉันได้น่าสนใจนี่
Will make you do everything I want.
ฉันจะทำอะไรก็ได้ ถ้าฉันต้องการ
You are history.
แกน่ารำคาญชะมัดเลยนะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
Being dead isn't fun.
ความตายน่ะ มันไม่สนุกนะ
Hey, are
เฮ้ย
you the guy who killed
นาย ใครก็ได้ฆ่าเขาที ใครได้ฆ่าฉันที นายหรือหรือใครก็ได้ฆ่าฉันที ฉันจะตามนายไปทุกที่
Will follow you everywhere,
แม้ทั้งหลังที่นายตายก็ตาม
even after death.
หวยบ้าเอ้ย พูดอย่าง dark อะแต่ละอย่าง
Escape.
พยายามหนีจากฉันสิ
Shooting me only made me stronger.
ยิง ถ้า ยิงฉันแล้วแล้วก็มันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
Prepare for Hurry up and finish the level already.
เร็วเข้าจบจบเรื่องว่านี้ สิ
On the floor is exhausting.
เริ่มตายในชั้นชั้นนี้ ฉันไม่สามารถหนีเขา นายไม่สามารถหนีเขาแบบที่รอดได้หรอก
You can't get rid of me.
นายไม่สามารถหนีความ
I wish I could walk again.
ตายจากใครจากเขาได้ ฉันอยากที่จะเลาะเดินอีกครั้ง มันก็เหมือนเดิมป่ะเนี่ย
I wonder whose fault it is that.
แต่ว่าเสียงซิริเวอร์ชันเก่าคิดถึงมาก
I can't walk anymore.
ฉันไม่สามารถเดินอีกต่อไปแล้ว
Because I'm dead.
บางครั้งฉันนี่คือความตาย ขอร้องล่ะ อะไรยากแท้เกมนี้อ้วกช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยยิงฉันที เดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อน เมื่อก่อนผมเล่นเป็นยี่สิบสามสิบด่านได้ไงวะเนี่ย หืม จริงๆชิบะมันวาร์ปได้นะครับนะ จริงๆอ่ะผมจำวิธีการหนีได้อยู่นะคือมันจะวาร์ปดักหน้าเราเราก็ต้องอุ้ย เชี่ย โอ้ย ผมจะตายแล้วเนี่ย ไอ้เวรเอ้ยผมจะตายจริงๆอะเนี่ย ไอ้ป้าเอ้ย ผมจะตายจริงๆอะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยปืนปะปืนขวานโทโมฮอคเองเหรอ ไอ้
Look like I done.
ดูดูนี่สิฉันทำไว้แล้ว
He will hurt.
เขาจะทำร้ายแกแน่เรื่องแกดีหนุ่ม
Hey.
โอ้ยเชี่ยมาเลยจริงด้วยว่ะเขาทำร้ายฉันจริงเว้ยเขาเขาไล่ฉันอยู่เนี่ยเพื่อน
He
We come I'm going to kill you ว้าวนี่มันสนุกจังเลยนะแต่นี่มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย ก็มาดิไม่กลัวหรอก
Shooting me only.
ยิงฉันก็มีแต่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นก็บทพูดเดิมๆครับ แม่เอ้ยแม่เอ้ยเย็บ
Still
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆล่ะ
Still.
ตายอย่างตายอย่างเงียบๆซะ เอ้าไม่โวย จะเอาโลกไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน ผมออกไม่ได้เว้ย จะอ้าวออกแล้วเหรอ ผมอยากได้ปืนอะ ฆ่าได้ดิแต่ต้องมีปืน แต่ตอนนี้เราไม่มีปืนอะดิ
You still did
ทำไมนายไม่ผ่านด่าด่านนี้สักทีไม่รู้เหมือนกัน
Hurry
เร็วเข้าฉันอยากที่จะมีชีวิตอีกรอบนึงนะ โอ้ยเพื่อนแกคิดว่าเกมนี้มาเล่นง่ายนักหรือยังไงอยู่วะ กูตายแน่เลยอะโดนต่อยโดนต่อยดิโอ้ย เพื่อน เกมนี้ผมไม่ไม่น่าผ่านได้ง่ายนะ ผมเล่นอิชชู่กว่าเมื่อก่อนเยอะนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเล่น คล่องกว่านี้เยอะเลยอะก่อนที่ผมนั้นจะมาเป็นเอ่อยูทูบเบอร์นะ I can't walk anymore ฉันเออไม่ได้อีกต่อไปแล้วเออเรื่องเองไอ้หนุ่ม แย่ละงี้งี้ตูก็เดี้ยงอะดิ โอ้ยบ้าเอ้ย บางครั้งฉันกำลังจะตายใช่ความตาย
Boo.
รู้ฉันเป็นผีแล้วในตอนนี้ อุ้ยอะไรวะเนี่ย ขอไอ ทางออกฉัน ยังไม่ได้จะจบใช่เหรอ ใช่เหรอครับ หัวใจผมเหลืออยู่อันเดียวเนี่ยผมจะรอดได้ไง จะรอดได้ยังไงเนี่ยผมจะรอดได้ยังไงล่ะหัวใจผมมีอยู่อันเดียวเนี่ย ผมมีแค่ขวานโทโมฮอคอันเดียวเนี่ยปืนก็ไม่มีนะ ขอโทษนะครับที่ผมเล่นอิชชูนะแต่เกมนี้มันมีไม่จำกัดนะผมเคยเล่นไปถึงด่านนะสามสิบห้าด้วยนะผมจำไม่ผิด
Me. Some guy shot me.
ช่วยด้วยใครก็เลยใครใครมันมีใครสักคนหนึ่งยิงฉัน
Just you.
โอ้ไม่มีอะไรก็นี่นายอีกแล้วเหรอ
Hey, Aren, you the guy who killed me.
ปืนอืม ปืน ถ้าเราเจอไอ้นั่นอีกเราต้องวิ่งเราต้องจูแล้วแหละ หวังว่าจะไม่เจอนะ
Me only made me stronger.
ไอ้บ้าแล้วมาเจอปืนอะไรตอนนี้เนี่ยตอนใกล้ตายนะ โดนต่อยอีกวันนึงฮิตก็ล่วงแล้วนะ ยกเว้นเราล่อมันไปทางยาวได้
I can't let you kill yourself.
I wish I could walk.
เนี่ยทุกคนคุณดูมันโผล่มาดิ อย่างวะเนี่ย พี่ครับ
Because I'm dead.
จริงๆพี่พูดได้นะตอนพี่เดินอะแต่พี่ไม่ค่อยพูดไง ที่ต้องพี่ต้องเดี้ยงไปก่อนพี่ถึงจะพูดได้ คือมันคือกฎเหรอพี่ ว่าไงหนุ่ม เฮ้ย ไม่เอาป๊อปนะ เฮ้ยเบอร์เกอร์ เออเหมือนเกมบอกเหมือนเกมมารู้ทุกคนเองตายมาสามสี่รอบแล้วให้ผ่านก็ได้อะ หุยพื้นพื้นลาวา โอ้มึงมึงมาอย่างนี้เลย พี่พี่พี่มึงอย่าขวางดิเฮ้ยโอ้โห จริงๆมันดักหน้าได้นะครับนะเกมนี้นะ หืม น่ารำคาญให้พวกนี้ เกมเขาก็ไม่ได้ใจร้ายนะเกมเขาแบบว่า ท้ออะแล้วผมจะไปไงเนี่ยตอนนี้ ผมอยากได้ขวานโทโมฮอคมาสับหัวไอ้นี่ก่อนนั่นเลย อุ้ยเบอร์เกอร์ อุ้ยสองอันเลยเหรอ จะผ่านจริงเหรอเนี่ย หืมโอ hell yeah man โอ hell นะ man มาจากไหนวะ มาจากไหนวะ ว่าแล้วเพราะมันวาร์ปได้ดูก่อนมาจากทางไหน มาทางนี้โอเค เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ ตอนนี้อ่าเราจุกมันได้อ่าเป็นไง นบอ่าไม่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 นบเหรอ นบเหรอเออทางไม่เปลี่ยนเว้ยทางมันมันไม่ยอมให้เราไปจริงๆเป็นไงใครบอกว่าผมหนีหนีมันไม่ได้วะโอ้ยก็ ปืนเก็บเลยอุ้ยเพื่อนไงเพื่อน โอ้ย หยุดยิงฉันได้แล้ว ว้าวนายนายดูเหมือนนายพยายามจะฆ่าฉันเนี่ยฉันไม่ได้พยายามจะฆ่านายพวกแต่ว่า จากได้เจอปั๊บโจ๊ดอะ อะ ไม่มีเวลาอีกต่อไปแล้วนะเว้ย มันมันก็มาชี้มาทางนี้นี่หว่า ขอร้องล่ะ ชนะแล้วไง นี่ทุกคนพอผมชนะปุ๊บตามันกลับมาเลย เหมือนมันรอดได้แล้วอะเพราะว่าผมชนะอะไรมั้ง มันเกมแบบประมาณว่า ขอร้องล่ะ ช่วยช่วยชนะสักทีดิ ถ้าเราไม่ผ่านสักทีเกมมันจะด่านะครับประมาณว่า ไอ้ลิงนี่มันจะพูดว่า เอ้ย ฉันอยากจะเดินอีกรอบมึงนะ รีบๆผ่านดีเฮ้ย ไม่ไร้สาระ ผมไม่ใช่ spy นะที่แบบจะโดนแบบโดนจ้วงหลัง ที เอฟ ทู อะ right behind you ไปแล้วแล้วแล้วอืม อีกละ ผมจะแบบว่า stop nope โอ้โห stop จริง stop จริงเชี่ย stop จริงเอ้ย ทางยาว ทางยาว ขอร้องละ ด้านหน้ามีประตูเถอะ เออ ฮะฮะเหนื่อย เหนื่อยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ชิบหายละ อือหือ ที่ผมไม่ผ่านนะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณเห็นไหม มันเป็นห้องทางตันเว้ย ผมจุกไม่ได้ หลังแก เฮ้ย น่า น่ากลัวตายแล้วลิง ตอนผมเล่นแรก ตอนผมเล่นครั้งแรกอะ ที่ผมเล่นได้ยี่สิบสามสิบด่านอะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมตั้งใจขนาดนั้น มันแบบว่า ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เกมดีไหมก็ไม่แย่เท่าไหร่ จุ โอ้โห หนังสือเองขาดช่วงแล้วนะ อื้อหือ ไอ้หนุ่ม ทำดีจริงๆ เฮ้ย ค่อยๆเดินดีกว่า เดี๋ยวเจอแปลกๆอีก <gasps> เบอร์เกอร์ อ๋อม อุ๊ย ใช่เหรอ หยุด โนะ ไม่หยุด ไม่หยุด อืม stop อีกแล้ว ไม่เอา ไม่เอาเพื่อนจะ stop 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 อะไรเองนะไม่หยุดเว้ย เฮ้ยปวดหัว เอออะไรครับเนี่ย อุ๊ย อันนี้เรามีของปะ เจอไหม ขอร้องละปืน ไม่ก็แฮมเบอร์เกอร์ <gasps> เย้แฮมเบอร์เกอร์ เออ ชนะแล้ว ทำไมด่านทำไมช่วงหลังมันมันรู้ว่าผมจะออกจากเกมแล้ว มันก็เลยให้ผมชนะเอารัวเลย ผมเออผมมาทางออกดีกว่า ผมไม่ไปทางทางด้านหน้าเรา นะครับนะ เขาได้ยิน เอ๊ะ ไอตัวป๊อปโดสเมื่อกี้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันปรับหรือยังนะทุกคน ไอตัวเหมือนป๊อปโดสมันจะไม่ตายมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่หยุดผมไม่หยุดผมไปเรื่อยๆ ผมจุกผมจุกผมจุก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  วิ่งอย่างช้าเลยอะ กลัวจังเลย เดี๋ยวมันต้อง warp เดี๋ยวมันต้อง warp ได้ผมว่าละว่าแม่งมันต้อง warp ได้ อือหือมึง warp ได้ในหน้าด้านมากพี่ warp ในหน้าด้านมากอะเมื่อกี้ warp ในหน้าด้านเกิน ลิงชั่วร้าย อย่าไปเชื่อลิง ไอ้ลิงเฮี้ยเนี่ยนะเอ้ยไอ้ลิงเนี่ยนะทุกคนไอ้ลิงบ้าเนี่ยเหรอ ไอ้ลิงไอ้ลิง ไอ้ลิงเชี่ยตัวเนี้ยนะ มันก็มันก็ไม่น่าไว้ใจตั้งแต่ลิงมันด่าแล้วนะทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย จะอ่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 ะอะไรเนี่ยเฮ้ยอ่ะอะไรอ่ะเนี่ย อุ้ย เบอร์เกอร์อ๋อ เฮ้ยเราไป เราไปสุดทางเดินดีกว่าทุกคน ผมว่าเราอาจจะรอดได้มั้งนะผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะรอดไหมนะครับ เจ้าอ้าว stop เฉย เกมนี้มันเป็นเกมแนวถอดสมองเล่นนะไม่ต้องคิดมากนะครับ เป็นเกมที่ปล่อยมาตั้งนานแหละเกมนี้นะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบแล้วมั้งไม่ก็ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ ต้อง stop อีกแล้วนี่ผมจะผ่านไปไงอะ โหพี่พี่จะไม่ให้ผมออกเลยใช่ไหม ตัวละครเรานี่แข็งแกร่งเหมือนนะครับ ตัวละครเรานี่ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับเนี่ยโดนต่อยตั้งสามรอบกว่าจะตาย สามหมัดอะทุกคน เป็นผมผมโดนต่อยแค่ครั้งเดียวผมก็ร่วงละ ป่าเลย เชี่ยแม่งบังคับเออ มันบังคับเราทุกคนเมื่อกี้ โอเคเราจะไปด้านหน้าเรา ด้านหน้าแล้วแล้วหนักกว่าเดิมอีกด้านขวา เจ้าเมื่อกี้กำแพงบั๊กใช่ไหม นบ จะโอ้โอ้โอ้ผมผมหนีไม่ได้จริงว่ะ หนีไม่ได้จริงอ่ะทุกคน เราจะไม่พายทางด้านหน้าก่อนนะมันน่าจะอยู่จุดนั้นนะเราไปอีกจุดหนึ่งดีกว่า แม่งวาร์ปได้ได้ได้แย่มาก ไม่ต้องดูก่อนนะว่ามันอยู่ไหน อุ้ย อุ้ยชนะเฉย ชนะได้ไงไม่รู้ฮะที่รู้คือผมผมแบบว่าวิ่ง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 ฝ่าๆไปอะ อือหือเปิดมาเจอเลยเหรอ เอ้ยโอ้โหเปิดมาก็เจอเลยเหมือนกัน เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์โอ้โหโดนต่อยหนึ่งหมัดเลยผม ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยโทโมฮอคอ่า
Ooh, I
โอ้ยฉันโดนตี
He has no mercy.
เขาจะเออเดี๋ยวก็ไร้สาระ
Killing is n night.
<laughs> I is in night he's looking at you เขากำลังมองหาแกอยู่เออเขากำลังตามหาแกอยู่แล้วตรงนั้น ผมเจอโทมฮอคแล้วตอนเนี้ย Kill me once you get rid of me
Of me.
ฆ่าฉันก็ไม่ทำให้ฉันตายหรอกนะ
Finish the level already.
เร็วๆหาทางออกจากด่านนี้ได้สักทีหรือยังเนี่ย ยังไม่ได้เลยเพื่อน ก็ไม่รู้เขาจะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าก็พอแค่นี้ก่อนนะครับนะ ถ้าด่านนี้ผมผ่านนะก็พอแค่นี้หรือไม่ผ่านก็พอแค่นี้นะครับนะ
You kill me, Apollo.
โอเคทุกคนครับพอแค่นี้ครับเพราะผมนะ อาจจะอ้าวจุกได้เฉยเลย
I will follow.
เออเออ ก็นะครับนะก็สำหรับเกม Pop Doge นะฮะก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ในเกมหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับผม